ข้ที่เห็นตอนนี้คือ4ถ้วยนะครับผมเข้าชิงทั้งหมดคือ6กด้เราได้ไป3บรางวัลครับแล้วก็จริงๆที่งานน่ารักมากคือมีปริมาณถ้วยที่ให้กับคนทํางานเบื้องหลังจริงๆด้วยซึ่งจริงๆเนี่ยณัตรงนี้เลยนะนนนอยากให้แบบพี่ๆได้2คนเนี่ยได้พูดด้วยอะไรเงี้ยก็เลยดึงพี่เข้ามาเพราะว่าในส่วนของปีที่ผ่านมาเนี่ยเรา คโ,โนเนงก็ทํางานอย่างหนักหน่วงครับที่สําคัญที่สุดคือผมว่างานที่ดีมันมันออกไปในสายตาทุกคนได้ได้ไม่ดีขนาดนั้นแน่ๆถ้าเราขาดทีมที่ดีครับขาดผู้ร่วมง,งานที่ดีเพราะนั้นซ้ายและขาวานี้ก็คือคุณไมโลครับโปรดิวเซอร์ของเพลงทุนาทีที่สวยงามและเอ่อเรียกว่าเป็นหัวใจของโปรเจกต์นี้เลยอีกหนึ่งคนก็คือพี่โนนะครับที่เป็นโปรดิวเซอร์ของระบ,บ้าของมันเอง ครับผมความรู้สึกเป็นยังไงความรู้สึกเป็นยังไงบ้างนี่พี่โน้กไมก่ได้ขึ้นเวทีดีใจแหละ <ผม S 1> ดีใจแย<ม>่ขึ้นดีใจแทน,นนนด้วยเพราะว่าเขาทำงานแต่ละอย่างก,ก็คือเขามีเขาเรียกว่าอะไรมีมาตรฐานสูงในการทำงานก็ก็ดีใจแทนเขาคนที่ตุ่มเทในการทำงานอย่างเต็มที่อะไรเนี้ยผมว่าจนถึงจุดหนึ่งแล้วก็ถ้าคุณจะได้อะไรชื่นชมหรือว่าได้อะไรกลับมาเป็นรางวัลก็ดีใจกับด้วยจ อันนี้คือทางอัลบั้มนะที่ทำอัลบั้มด้วยกันตัวชิ้นงานเพลงครับทุกนาทีที่สวยงามไมโลฮะเพลงนี้นะครับก็บอกเลยว่า เป,เป็นผลผลลัพธ์จากการที่เหมือนกับว่าได้เห็นนนที่ต่างๆผมอาจจะเป็นคนที่ไม่ได้รู้จักกับนนมานานมากแต่ว่าเราเราเห็นแล้วเรารู้เลยว่าคนนี้เป็นคนมีศักยภาพจริงๆเป็นหนึ่งในงคนในวงการที่มีศัก,ย,กยภาพจริงๆเราอยากจะทําอะไรที่มันแบบว่ามีความท้าทายต,ตัวเขาและโปรดิวเซอร์ด้วยแล้วก็รู้สึกว่าเราก็ค่อนข้างใสสุดในโปรเจกต์นี้ แล้วก็ใช่ก็ขอบคุณนนท์มากครับที่แบบว่าแล้วก็พี่โนโด้วยที่ตอบรับขอบคุณนมที่ขอบคุณนนท์ที่สู้ไปได้วยกันจนจบนะครับแล้วเราก็กประเด็นเพลงนี้ออกมาจนมาถึงตรงนี้ครับแล้วหับตัวนนท์ใช่ไหมครับทางพรู้สุกก็จริงๆตัวนนท์วันนีนน้นนท์นนตื่นตันเป็นพิเศษเพราะว่า,ารางวัลที่ทางตตตี้ให้อะมันเป็นรางวัลที่เราจะเห็นได้ว่ามัน มันมีรางวัลของคนเบื้องหลังอยู่พอสมควรเลยอะ่ะไม่ใช่แค่คนเบื้องหน้าเท่านั้นอะ่ะแล้วผมก็ก็เท่าที่ผมมีปัจจัยให้ได้ก็คือทาโตเต้ให้รางวัลผมให้เวลากับคนเบื้องหลังได้พูดคนเบื้องหน้าทุกคนก็แค่นี้มันมีความหมายมากครับคือตลอดที่ผ่านมาผมโชคดีตรงที่ว่าเราได้มีโอกาส เข้าชิงอยู่บ่อยครั้งมีได้รางวัลด้วยอะไรอย่างเงี้ยผมื่อสิ่งอะไรก็ต้องขอบคุณแฟนทุกคนแหละครับแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เรารู้สึกว่าขาดไปตลอดเลยคือการที่ให้คนเบื้องหลังจริงๆอ่ะได้มาพูดอะไรเงี้ยครับเราจะเห็นว่าจริงๆนอกเหนือจากสองท่านนี้มีนักแต่งเพลงหลายๆคนเลยอย่างเช่นที่ที่นนได้ร่วมง,งานมีพี่แอมพี่แทนอะไรเงี้ยครับทุกคนมาร่วมอ่ะเพราะว่าเขารู้สึกว่ามันมีความ อย่างที่พี่ดูทุกคนอ่ะถึงเชยยิ่งแล้วกกใช่โบก,กี้พี่เติร์ดอะไรย่างเงี้ยครับซึงสองคนนี้ก็เราได้ทำงานร่วมกันในระเบอมีด้วยผม,ผมดีใจอะ่ะที่มันเป็นคนเบื้องหลังมาอยู่ตรงนี้ด้วยกับคนเบื้องหน้าเพราะว่าท้ายที่สุดมันก็คือคนทํางานเหมือนกันนะมันก็คือคนทํางานเหมือนกันเพียงแต่ว่าตําแหน่งของผมอยู่หลังไฟนะตําแหน่งของพี่อยู่หน้าไฟนะแต่ท้ายที่สุดนะมันดีไม่ดีมันขาดคนหน้าและคนหลังไฟไม่ได้เลยก็มีความหมายมากๆครับสำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณปีที่แล้วด้วยปีที่แล้วเขาส่งไปให้นะครับเพราะว่าผมก็ติดภารกิจนู่นนี่นั่นต่างๆอะไรย่างเงี้ยก็ขอบคุณนางโตตี้มากเลยเขาผมเห็นเป็นความตั้งใจในการทํางานการจัดงานให้กับพวกเราทุกคนก็ดีใจครับนี่เป็นวิถมายม่อันดีเลยสำหรับวงการดนตรีที่ได้กลับมามีอวอร์ดมีแบบมาพูดคุยกันบ้างอะไร้ยครับเนี่ยตอนช่วงโควิดมันทำให้เราเสียสูงกันไปอยู่ทักวันนึ่งเหมือนกันสำหรับวงดนตรีก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีของ new generation ทีฟอรับ ค่าต่าันนะคะอ๋ออ่านก็เล่นรูเพงอะไรอ,ะ <laughs> อ่ะโอเคค่ะเร็วๆนี้จะมีผลงานอะไรที่ใครได้ติดตามอีกไหมเอ่ยเร็วเร็วๆนี้หรอครับก็จริงๆล่าสุดเนี่ยเราเพิ่งทำ Not Romantic ออกไปครับก็ได้รับฟีดแบคที่ดีอะไรอย่างนี้คแล้วก็จริงๆก็ยังรู้สึกว่าเฮ้ย ปีนี้ก็เฮ้ยถ้าเกิดฟีดแบบประมาณนี้อะไรเงี้ยเราน่าจะลองทํากันอีกอะไรเงี้ยก็คิดว่าปีนี้น่าจะเป็นอีกปีที่สนะุกงาพี่โนโ่ครับก็ยังคงทํางานร่วมกันกับพี่โนโอ่อยู่เช่นเคยอะไรเงี้ยแล้วก็ในส่วนของปีนี้ก็เดี๋ยวดูโอกาสด้วยกันว่าเราจะมีโอกาสได้ทํางานกับใครยังไงบ้างจริง,รงๆตักผมก็ยังรู้สึกว่าตัวของชงางสถาบัาานอะมาทำงานได้ดีอยู่เลยอย่างตวในที่สวยงามอะไรเงี้ยครับเราผ่านไปแล้วเนี่ยเข้าสู่ปีถัดไปแล้วตัวชิ้นงานยังยังมีการพูดถึงนั่นเป็น นั่นก็เป็นสัญญาณที่ดีสำหรับการทำงานของผมในวงการดนตรีอะไรอย่างเงี้ยขอบคุณทุกคนมากครับขอบคุณแฟนๆทุกคนด้วยนะครับแล้วก็ฝากผลงานในอนาคตด้วยครับมีมาให้ฟังกันไม่ให้เงียบแน่นอนนะครับกลัวทุกท่านจะเหงากันนะครับแล้วก็ผมเชื่อว่าอีก5 0าพันเพลงในปีนี้ด้วยที่ศิลปินรอปล่อยกันก็ฝากไปด้วยนะครับขอบคุณนางโตเต้อีกทีนงฮะเขาแต่งหลายคนมากเลยฮะก็ล่าสุดบิวกินครับเพลงยิ้มเัืน้าตา บิวกินนะครับมีผมแล้วก็เตอร์ทิลิเบิร์ดนะครับรวมกันแล้วก็ทิลิเบิร์ดนะครับก็ยังมาเจอกันได้ตามงานเล่นสดต่างๆแล้วก็ฝากเพลงอัลบั้มอีสโกนเบย o โอเคด้วยครับอัลบั้มล่าสุดที่ปีที่แล้วของพวกเราแล้วก็ส่วนผลงานใหม่ก็ติดตามดูครับเราซุ่มทำอยู่ครับครับม <า S 2> ผมครับ